โปรแกรมจิต มหัศจรรย์คำขอบคุณ วันที่ 10 ซีรีส์โปรแกรมจิตนี้มีทั้งหมด 28 วัน ฟังตอนเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ เมื่อคุณฟังครบ 28 วัน ให้กลับมาฟังซ้ำวันที่ 1 ในเพลย์ลิสต์โปรแกรมจิต แน่นอนว่าคุณจะฟังซ้ำอย่างน้อย 3 เซต เพื่อฝังโปรแกรมจิตนี้ในจิตใต้สำนึกของคุณ วันที่ 10 นี้ คุณจะขอบคุณทุกคนที่ให้บริการคุณ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือในอดีตที่ผ่านมา ทุกครั้งที่คุณส่งความสำนึกรู้คุณไปยังคนคนนั้นที่ให้บริการกับคุณ คุณกำลังโปรยละอองมหัศจรรย์ให้กับทุกคน จงคิดถึงผู้คนที่คุณพบโดยบังเอิญในอดีตที่ผ่านมา คุณไม่จำเป็นต้องรู้จักชื่อพวกเขาด้วยซ้ำ พวกเขาเป็นผู้ให้บริการบางอย่างกับคุณ ทำให้คุณได้รับการบริการที่ยอดเยี่ยม จงนึกถึงเหตุการณ์ที่คุณได้รับการบริการที่ยอดเยี่ยมในร้านค้าในตอนนี้ เมื่อคุณนึกภาพได้แล้วที่คุณได้รับบริการที่ยอดเยี่ยมในร้านค้า ให้พูดออกมาว่า ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ จงนึกถึงพนักงานในภัตตาคาร ร้านอาหารที่คุณไปใช้บริการ นึกถึงตอนนี้เกี่ยวกับสถานการณ์ที่คุณอยู่ในร้านอาหารหรือภัตตาคาร เมื่อคุณนึกถึงเหตุการณ์นี้ได้แล้ว ให้พูดคำว่า ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ จงคิดถึงการบริการของคนขับรถแท็กซี่ รถเมล์ BTS พวกเขาเหล่านี้เต็มใจให้บริการกับคุณ ใช้เวลาพาคุณเดินทางอย่างปลอดภัย ขอบคุณคนขับแท็กซี่ที่บริการคุณอย่างยอดเยี่ยม เมื่อคุณนึกภาพเหตุการณ์ที่คุณได้รับบริการจากคนเหล่านี้ ให้พูดคำว่า ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ จงนึกถึงเจ้าหน้าที่บริการลูกค้า เช่น ร้านโทรศัพท์มือถือ หรือว่าสำนักงานต่างๆ หรือว่าเป็นร้านค้าที่คุณไปใช้บริการ นึกถึงหนึ่งเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณได้รับการบริการที่ยอดเยี่ยม หลังจากเห็นภาพนั้นแล้ว ให้คุณพูดคำว่า ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ เมื่อคุณไปยังสถานที่ต่างๆ คุณได้ใช้บริการ เช่น ห้องน้ำ ห้องนอน โรงแรมต่างๆ ให้ขอบคุณคนทำความสะอาด หรือว่าพนักงานที่คุณทำงานด้วยและบริการคุณ นึกถึงเหตุการณ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ที่คุณไปใช้บริการต่างสถานที่ หลังจากที่คุณนึกได้แล้ว ให้พูดคำว่า ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ จงคิดถึงคนที่ทำงานบริการที่เขากำลังทำให้ตัวตนของเขาบริการคุณ จากนั้นพูดคำว่า ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ ให้คุณนึกถึงตอนที่คุณได้รับบริการที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นงานใดก็ตาม แล้วพูดคำว่า ขอบคุณทุกอย่างที่ฉันได้รับบริการอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ จงคิดถึงคนทำงานซ่อมบำรุง ที่คอยดูแลระบบขนส่งของคุณ ให้ทำงานอย่างราบรื่น ปลอดภัย แล้วพูดคำว่า ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ จงนึกถึงผู้คนที่ทำบริการสาธารณูปโภคไม่ติดขัด เช่น ไฟฟ้า แก๊ส น้ำประปา และถนนหนทาง นึกถึงเหตุการณ์นั้นอีกครั้ง จากนั้นให้คุณพูดว่า ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ จงคิดถึงคนทำความสะอาดในโลกนี้ ที่พวกเขาทำความสะอาดถนนอย่างตั้งใจ ทำความสะอาดห้องน้ำสาธารณะ ทำความสะอาดรถไฟ ทำความสะอาดรถเมล์ ทำความสะอาดเครื่องบิน ทำความสะอาดโรงพยาบาล ทำความสะอาดภัตตาคารร้านอาหาร ทำความสะอาดห้างสรรพสินค้า ซูเปอร์มาร์เก็ต ทำความสะอาดอาคาร สำนักงาน ให้คุณนึกถึงเหตุการณ์เหล่านี้ นึกถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่คุณเคยได้รับบริการจากสถานที่และบริการทั้งหมด จากนั้นให้คุณพูดคำว่า ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยมอย่างเต็มใจที่สุด ขอบคุณทุกคนที่ให้บริการกับฉันอย่างดีที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขณะนี้ให้คุณจินตนาการเห็นคำขอบคุณของคุณเป็นละอองสีทอง โปรยปรายไปหาคนมหัศจรรย์ที่คุณได้นึกถึงพวกเขา ละอองสีทองมหัศจรรย์นี้พวกเขาได้รับแล้ว จากการสำนึกรู้คุณจากคุณ ให้คุณรู้สึกดีในตอนนี้ ที่ได้ปล่อยคลื่นพลังงานบวกไปหาคนเหล่านี้ และคุณจะอวยพรให้พวกเขามีความสุข มีความสำเร็จในชีวิต นึกถึงหน้าพวกเขาได้รับความสุข จากนั้นให้คุณพูดว่า ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ นึกถึงโต๊ะและเก้าอี้ที่สะอาดที่คุณได้นั่งในที่สาธารณะต่างๆ รวมไปถึงออฟฟิศของคุณ แล้วให้คุณนึกถึงเหตุการณ์นี้อีกครั้ง จากนั้นให้คุณพูดว่า ขอบคุณที่ฉันได้รับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ นึกถึงทางเดินที่คุณเดินไป มันเป็นทางเดินที่สะอาด เดินบนพื้นที่สะอาด นึกถึงทางเดินแม้แต่ถนนที่สะอาด ทุกอย่างที่คุณเดินไปมันสะอาดทั้งหมด นึกถึงคนให้บริการคุณที่เขาคอยทำความสะอาด จากนั้นให้คุณพูดคำว่า ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ นึกถึงพนักงานบริการที่เขาเป็นคนเช็ดโต๊ะให้กับคุณ จากนั้นให้คุณพูดว่า ขอบคุณที่ให้บริการฉันอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ จงนึกถึงพนักงานบริการ ที่เขาส่งเมนูให้กับคุณ คนที่รับเมนูรับคำสั่งจากคุณ นึกถึงเหตุการณ์นี้อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นให้คุณพูดคำว่า ขอบคุณสำหรับบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ จงนึกถึงพนักงานบริการ ที่เขาเติมน้ำในแก้วให้กับคุณ คนที่เสิร์ฟอาหารที่คุณสั่ง คนที่เก็บจานชามที่คุณกินหมดแล้ว จากนั้นให้คุณพูดคำว่า ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ จงนึกถึงคนที่ส่งใบแจ้งค่าราคามาให้กับคุณ คนที่นำเงินทอนมาให้กับคุณ คนที่ออกใบเสร็จให้กับคุณ จากนั้นให้พูดคำว่า ขอบคุณ ขอบคุณ จงนึกถึงเหตุการณ์ที่คุณไปซื้อของที่ห้าง ที่ร้านค้าใดๆก็ได้ มีคนหยิบของใส่ถุงให้กับคุณ มีคนตั้งใจนำสินค้าและบริการที่ดีมาให้กับคุณ นึกถึงเหตุการณ์นั้นอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นให้คุณพูดว่า ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ หากคุณเคยเดินทางโดยเครื่องบิน ให้โปรยละอองมหัศจรรย์ ด้วยการนึกถึงเจ้าหน้าที่เช็คอิน เจ้าหน้าที่ที่ดูแลคุณบนเครื่องบิน เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัย คนที่เช็คบัตรโดยสารก่อนขึ้นเครื่อง กัปตัน พนักงานประจำเครื่องบินที่ต้อนรับคุณขณะก้าวขึ้นไปบนเครื่องบิน ระหว่างบิน นึกถึงเหตุการณ์นี้อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นให้พูดคำว่า ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ จงนึกถึงพนักงานประจำเครื่องบินทุกครั้ง ที่เขาให้บริการคุณ เสิร์ฟอาหาร เครื่องดื่ม เก็บขยะของคุณ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นบริการที่ยอดเยี่ยม ทุกสายการบินขอบคุณที่คุณบินกับเขา กัปตัน แอร์ขอบคุณคุณ ดังนั้น คุณจะรู้สึกสำนึกรู้คุณพวกเขาเช่นเดียวกัน จงพูดคำว่า ขอบคุณที่ให้บริการกับฉัน ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณทุกครั้งที่ดูแลฉัน ขอบคุณเครื่องที่ลงจอดที่จุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย ขอบคุณ ขอบคุณ จงสำนึกรู้คุณผู้คนต่างๆที่เขาเคยช่วยคุณในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเสมียน เลขา พนักงานต้อนรับ ใครก็ตามที่ช่วยคุณในการทำงานให้ราบรื่น นึกถึงเหตุการณ์นี้อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นให้พูดคำว่า ขอบคุณ ขอบคุณ จงนึกถึงพนักงานประจำโรงอาหาร ที่เขาทำอาหารแสนอร่อยให้กับคุณกิน เขาบริการคุณ เขาจัดสรรหาอาหารที่ดี เครื่องดื่มที่ดีให้แก่คุณ เมื่อนึกภาพได้แล้วจงพูดคำว่า ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ จงนึกถึงทุกคนที่กำลังให้บริการคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ พวกเขาสมควรได้รับการสำนึกรู้คุณ จงคิดถึงคนที่ เขาหาอาหารและน้ำมาให้กับคุณทาน ไม่ว่าใครก็ตามที่เคยหาอาหารและน้ำมาให้กับคุณทาน นึกถึงเหตุการณ์นั้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วพูดคำว่า ขอบคุณสำหรับการดูแลในวันนี้และที่ผ่านมา ฉันสำนึกรู้คุณทุกการกระทำที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ จงนึกถึงคนที่ทำความสะอาด พวกเขาทำงานแต่เช้าตรู่เพื่อให้แน่ใจว่าถนนหนทางจะปราศจากขยะและสะอาดที่สุด นึกถึงคนเก็บขยะ นึกถึงคนที่กวาดถนน นึกถึงภารโรง ไม่ว่าใครก็ตามที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสะอาดขึ้น นึกถึงภาพนั้นอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นพูดคำว่า ขอบคุณ ขอบคุณ จงนึกถึงเพื่อนที่เขาให้บริการคุณ แนะนำคุณ ให้คำปรึกษาคุณ จากนั้นให้พูดคำว่า ขอบคุณสำหรับคำแนะนำและการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ จงนึกถึงบุรุษไปรษณีย์ที่เขานำสิ่งของมาให้กับคุณอย่างราบรื่นที่สุด จากนั้นให้พูดคำว่า ขอบคุณสำหรับความตั้งใจในการส่งของ ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับทุกบริการที่คุณเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต จนตอนนี้ รู้สึกถึงเหตุการณ์ต่างๆ เป็นภาพเข้ามาในหัว มีหลายต่อหลายเหตุการณ์ ที่คุณได้รับการบริการที่ยอดเยี่ยม คุณมีการเดินทางที่ยอดเยี่ยม ปลอดภัย เพราะมีพนักงานขนส่ง เขาตั้งใจขับรถ คุณได้รับประทานอาหารที่สะอาด อร่อย รสชาติดี เพราะว่าพนักงานที่ปรุงอาหารเขาตั้งใจ โรงแรมที่คุณไปนอนมีความสะอาด จัดที่นอนอย่างเป็นระเบียบ เพราะพวกเขาตั้งใจให้บริการคุณ นึกถึงภาพเหล่านี้ จากนั้นพูดคำว่า ขอบคุณสำหรับการดูแลและการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณคนขายสินค้าให้กับคุณ ที่เขาให้คำแนะนำ แก้ปัญหาต่างๆ จนคุณได้รับสินค้าและบริการที่ยอดเยี่ยม นึกถึงผู้ขายคนนั้นที่เขาเคยช่วยเหลือคุณ แนะนำคุณ ให้ได้รับสินค้าและบริการที่ยอดเยี่ยม จากนั้นพูดคำว่า ขอบคุณสำหรับบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณคนที่เคยช่วยเหลือคุณ ให้คำแนะนำ อยู่เคียงข้างคุณ จากนั้นพูดคำว่า ขอบคุณสำหรับบริการอันยอดเยี่ยม ตลอดชีวิตของคุณ คุณได้รับการบริการ ทั้งที่บ้าน โรงแรม โรงเรียน มหาวิทยาลัย ออฟฟิศ และในที่สาธารณะทุกสิ่ง นึกถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่คุณเคยได้รับการบริการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ เห็นภาพ ทบทวนการบริการที่ยอดเยี่ยมในตอนนี้ ใช้เวลาสักครู่ รู้สึกถึงความมั่งคั่งนี้ รู้สึกถึงความตั้งใจของคนทุกคน ที่เขาให้บริการคุณ จากนั้นให้พูดคำว่า ขอบคุณสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ